เรื่องเล่าสยองขวัญ ห้องเช่าปิดตาย ณ ย่านหนึ่งที่เงียบสงัดและห่างไกลจากตัวเมืองมีห้องเช่าขนาดเล็กอยู่ริมถนนซอยแคบๆห้องนี้ราคาถูกจนน่าตกใจผู้ที่เช่าอยู่มักเป็นคนที่ต้องการประหยัดเงินหรือไม่มีที่ไป วันหนึ่ง ต้น ชายหนุ่มที่เพิ่งย้ายมาจากต่างจังหวัดได้ตัดสินใจเช่าห้องนี้หลังจากที่เห็นประกาศราคาที่ถูกจนเกินจริงเขาไม่สนใจคำเตือนของเพื่อนบ้านที่บอกว่าห้องนี้เคยมีคนตายอย่างปริศนา คืนแรกที่ต้นย้ายเข้ามาเขารู้สึกได้ถึงความเงียบที่แปลกประหลาดไม่มีเสียงรถวิ่งไม่มีเสียงแมลงมีเพียงเสียงแอร์เก่าที่ดังครืดคราดในห้อง กลางดึกในคืนนั้นต้นตื่นขึ้นมาเพราะรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองเขาอยู่เขาเปิดไฟและมองรอบห้องแต่ไม่มีใครอยู่เขาจึงกลับไปนอนต่อ คืนต่อมาต้นเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากห้องข้างๆแม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ห้องนั้นเสียงเคาะประตูดังขึ้นที่หน้าห้องของเขาพอเปิดประตูออกไปกลับไม่พบใคร เมื่อถึงคืนที่สามต้นรู้สึกถึงน้ำหนักที่กดทับตัวเขาในขณะที่เขานอนหลับเมื่อเขาลืมตาขึ้นเขาเห็นเงาร่างของผู้หญิงที่นั่งทับอยู่บนตัวของเขาใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยแผลเธอพูดด้วยเสียงแหบพร่าออกไปจากที่นี่ก่อนที่จะสายเกินไป ต้นตกใจจนวิ่งหนีออกจากห้องในสภาพที่ไม่ได้เก็บของอะไรเลยเขาเล่าเรื่องนี้ให้เจ้าของห้องฟังแต่เจ้าของกลับหัวเราะและบอกว่าทุกคนที่เคยอยู่ห้องนี้ก็พูดเหมือนกันหมดแต่สุดท้ายก็ไม่มีใครหนีได้พ้น ต้นกลับไปที่ห้องเช่าเพื่อเก็บของที่เหลือแต่ห้องนั้นกลับถูกปิดตายและไม่มีวี่แววว่าเคยมีคนอาศัยอยู่มาก่อน เสียงเคาะประตูนั้นยังคงดังต่อไปในยามค่ำคืนและไม่มีใครกล้าเช่าห้องนี้อีกเลย